สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบฟบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ เสียงฝนตกครับทุกคน วันนี้ฝนตกหนักนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำฝนข้างนอกกันนะครับ โอ้ฝนตกเยอะมากทุกคน โอ้เจ้ามอมไปอยู่ตรงโน้นนะครับ ฝนตกนะฮะ แมงกะบี้ ไปธุระกับแม่นะครับ เพิ่งกลับมาไม่กี่นาทีนะครับ แล้วฝนก็ตกหนักเลยนะครับ ทุกคน โชคดีที่ว่า แมงกะบี้กลับมาถึงบ้านก่อนนะครับ ไม่งั้นแล้วก็เปียกฝนแน่ๆนะครับ สายฝนโปรยปลายนะครับ ฝนตกเยอะมากๆครับ เพราะว่าบ้านผมอ่ะมันยังไม่ตกมาหลายวันแล้ว ทำท่าว่าจะตกแต่ก็ไม่ตกสุดท้าย ฝนก็มาตกในวันนี้นะครับ ทุกคน โอ้รองเท้าผมน้ำท่วมแล้ว แต่ว่าบ้านผมน้ำไม่ท่วมหรอก เดี๋ยวน้ำมันก็ไหลลงไปในป่านะครับ โอ้จะมอมอ่ะ อยู่ตรงนั้นเลยมอมไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเลย อย่านะ อย่าข้ามมานะมันเปื้อน จะมอมอยู่หลังโน้นนะครับ มันก็มองมาแหละ แต่ว่าไม่ต้องมาอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ สายฝนนะโรแมนติกเนาะอุ้ยฟ้าแลบ เมื่อกี้มีฟ้าแลบด้วยครับทุกคนเป็นสายเลยครับ เนี่ยฝนส่วนมากจะตกช่วงกลางคืนนะครับ หรือช่วงบ่ายๆเย็นๆแมงกะบี้เวลาเดินทางนะครับ วันที่ 6เนาะเพราะว่าลิเกเล่นวันที่ 7วันที่ 6 กันยายนแมงกะบี้จะเดินทาง6 โมงเช้าเลยนะ เพราะว่า กลัวฝนตกครับ เราต้องเดินทางล่วงหน้า นะครับ ไม่งั้น เราเน่ะ โดนฝนกลางทางแย่เลยนะครับ ทุกคน ตกเยอะนะเนี่ย FC เจ้ามอมก็นอนอยู่ตรงโน้นนะครับ เนี่ยเจ้ามอมนะฮะติดฝน ติดฝนติดฝน แมงกะบี้ว่าจะปอกสับปะรดกินนะครับ ก็ ฝนตกซะก่อน ว่าจะปอกสับปะรดกินนะ เจอฝนก่อน โอ้ฝน ไม่รู้ว่าจะหยุดตอนไหนนะครับ สุดยอดครับทุกคนฝนตก ครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ นั่งติดฝนนะครับเจ้ามอมโน่น เจ้ามอมก็อยู่ตรงโน้นนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ <laughs> มองกันอยู่ฝั่งคนละฝั่งนะฮะ จะมองมีมองมามีมองมานะครับ นะครับฝนมันตกเนาะ หน้านี้มันก็เป็นหน้าฝนนะครับ ดีนะครับที่ผมกับแม่เนี่ย ออกไปคุยธุระเรื่องที่ดินนะเรื่อง ว่าใครอยู่แปลงไหนอะไรบ้างเนาะเราก็ไปถามว่าคนนี้ชื่ออะไร ซื้อที่ดินเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้โอนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไป อีกเจ้าหนึ่ง นะครับก็จะ เป็นเจ้าที่สี่นะฮะ เป็นเจ้าที่สี่แล้วพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็มี เริ่มเราก็เริ่มรู้จักกันนะว่าของใครเป็นของใคร พอถึงเจ้าที่สี่พรุ่งนี้นะครับวันมะรืนก็จะไปอีกคนนึง เราก็จะไล่ไปวันละคน นะครับเพื่อที่จะได้คุยกับเจ้าของที่ นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ผมก็ ทำเท่าที่เราทำได้นะ ถ้าสมมุติว่าเรา ทำอะไรเขาไม่ได้ ผมก็คงต้องปล่อย นะครับคงต้องปล่อยก็คือที่ตรงนี้ก็คงจะ ก็ทำไปอย่างเนี้ย นะครับ เพราะว่ามันโอนไม่ได้ นะครับ แต่เราก็ยังมีทางออกเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวให้ผม รวบรวมข้อมูลก่อน นะครับ เดี๋ยวเราค่อย จัดอีกทีหนึ่ง นะครับ ผมก็จะพยายามใจเย็นที่สุด นะผมก็จะใจเย็นที่สุดนะครับเพราะว่า เราก็พอรู้อยู่แล้วแหละว่าบางทีเราอาจจะทำให้เขาไม่ได้นะครับ พูดถึงเรื่องนี้เครียดนะแต่ว่าผมไม่อยากเครียดนะ เดี๋ยวถ้าผมแก้ผมรีบรวม คนที่เป็นเจ้าของที่ดินได้เนี่ย ผมก็จะรีบเคลียร์ ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับทุกคน ตอนนี้ข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกก็อยู่ที่หลังรถอีแต๊กเนาะเพราะว่าผมรู้แล้วว่ายังไงฝนก็ตกก็ตกจริงๆเพราะว่ามันร้อนนะ พรุ่งนี้ตอนเช้าฝนอาจจะไม่ตก เพราะว่ามันตกคืนนี้ไปแล้วเนี่ยตกเยอะเลยนะครับเนี่ย มันตกเยอะขนาดนี้นะครับพรุ่งนี้ แดดน่าจะออกแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวนะ วันนี้เป็นวันที่3เนาะ นะครับพรุ่งนี้วันที่4เนาะนะครับผม5พรุ่งนี้วันที่4ก็ เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ผมเหลือบ้านอยู่บ้าน2วัน4กับ5อยู่บ้านใช่ไหมวันที่6เดินทางแล้วนะครับ ก็ผมก็จะออกเช้านะทุกคนนะครับ ผมว่าจะออก6 โมงนะครับ ก็คือเราจะ ตั้งนาฬิกาปลุก ตี 5:30 คือ ตี 5:30ผมต้องตื่นละเก็บที่นอนเก็บอะไร แล้วก็แต่ว่าของเนี่ย ผมจะเก็บกระเป๋ารอก่อนนะครับ ผมจะเก็บกระเป๋า เอาไว้วันที่5เลย ของเถิงอะไรคือเราเตรียมวันที่5เลยเอาให้พร้อม นะครับ อันนี้เราก็ต้องเอาไปอยู่แล้วนะครับก็คือ ชุดกันฝนนะครับจะต้องเอาไปอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าหนทางข้างหน้าฝนจะตกไหม นะครับผม ช่วงนี้บอกเลยว่าผมน่าสงสารมากนะทุกคนนะชีวิตมันจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ยิ้มสู้นะครับ ปัญหาทุกปัญหาก็มีทางออก นะครับ ผมพยายามไม่เครียดนะ ถ้าคนเราเครียดเนี่ย มันส่งผลให้สุขภาพจิตอ่ะเราแย่ไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเครียดเลยกับเรื่องที่แบบว่าบางทีเราทำอะไรไม่ได้เราก็ปล่อยวางซะ ถ้าสมมุติว่า เรื่องที่ดินอ่ะ มันทำอะไรเขาไม่ได้ ผมก็จะปล่อยวางเลยครับ คือตอนเนี้ย ผมไปคุยกับคนที่ทำนาข้างๆกันอ่ะ แล้วแม่ผมก็รู้จัก ผมก็บอกว่าให้เขาว่าทำนาของที่ของผมไปเลย เพราะว่าผมกับแม่จะไม่ทำแล้ว เพราะว่าเขาทำนาเนาะเขาก็มีบ่อน้ำบาดาลอ่ะเขาก็สูบใส่นาได้ นะครับ ก็นั่นแหละครับเขาก็จะได้ทำนา จะได้ข้าวเพิ่ม แต่ว่าผมไม่เอาค่าเช่านะ ให้เขาทำฟรีไปเลยนะครับ ให้เขาทำฟรีไปเลย เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ ที่ดินอ่ะ มันรก ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำนารกจริงนะ หญ้าขึ้นเต็มเลย ก็ถือว่าที่ดินที่เราซื้อมันก็ยังมีประโยชน์ นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่เจ้าของ เพราะว่าเรายังไม่ทันได้โอนเป็นชื่อเราเลย ก็คือเราก็ไม่ใช่เจ้าของนั่นแหละ แต่เราเป็นคนซื้อนะครับ นะไม่เป็นไรทุกคน ทุกอย่างทุกปัญหา ย่อมมีทางออก นะครับ ผมเชื่อว่า เวรกรรมมีจริง ใครทำสิ่งไม่ดี ก็ต้องได้รับกรรม กรรมอาจจะมาช้า แต่มาแน่นอน กรรมคือการกระทำครับทุกคน นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อะไรเลย เราก็ปล่อยวางเนาะก็คือเราจะไม่คิดเรื่องนี้ ผมจะไม่คิดเลยนะ ครับ จะได้กินสับปะรดไหมเนี่ยว่าจะปอกสับปะรดกินนะ ตอนเย็นผมยังไม่ได้กินอะไรเลย กินแต่ถั่วนิดหน่อยครับ แล้วก็ ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับ ว่าจะกินสับปะรด ก็รอให้ฝน ต้องรอให้ฝนหยุดตกอ่ะ จังหวะนี้ผมก็เลย มานั่งทำคลิป มานั่งทำคลิปเนาะ เพราะว่ามันก็ยังแบบ ยังมีเวลา คลิป10 กว่านาทีเนี่ยมันก็โอเคนะครับโฆษณาก็เข้าอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็จะทำ4คลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่3นะ เดี๋ยวคลิปที่4ก็จะเป็นคลิปเล่าข่าว นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยขึ้นไลฟ์สด นะครับพูดคุยกับ FC นะครับผม ตอนนี้ฝนก็เบาลงแล้ว เพราะว่าตอนแรกที่ตกเยอะๆนะมันตกหนักมากนะครับตอนนี้ผม มันก็มีละอองนะละอองฝนนะ ละอองฝนมันก็สาดเข้ามา อันนี้ผมเปิดประตูเพื่อให้เห็นบรรยากาศครับผมปิดก็ได้เนาะนะครับ ปิดก็ได้นะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ